โทษค่ะ เป๋าตังไปไหนอะ
25 บาท
แล้วพี่หาเป๋าตังไม่เจออะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับปุ้มจากช่องตามใจเธอนะคะ <laughs> วันนี้
เธอนี่หมายถึงใครเหรอ
<laughs> ดูคุณมามอง <laughs> ค่ะทุกคนปุ้มจะบอกว่าเปิดช่องใหม่อีกช่องนึงค่ะชื่อช่องอะไรคะ
พาทัวร์ซ่อง
เราติดตามกันนะคะพาทัวร์ซ่องเฮ้ยไม่ใช่ค่ะวันนี้นะคะแล้วก็ปุ้มมาที่ร้านเพื่อนก็คือเป็นร้านขายทุกอย่าง20นะคะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ร้านใหญ่โตเวอร์วังมาก อาคิดตังก่อนแม่ 200,000ค่ะพี่ ค่ะอันนี้อยู่ที่ไหนนะ สุวรรณเกลียวทอง
นั่งรถมาจากสุวรรณภูมิมาสุวรรณเกลียวทองซื้อของร้าน20ได้เลยค่ะ มีทุกอย่าง everything
พอและเข้าเรื่องสักที ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมันจะมาจับ reaction คนนะคะสมมติว่าแบบประมาณว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วเรามีแบบว่าถุงยางอนามัยแตงกวาอยู่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเอาเลื่อนค่ะเลื่อนพี่เลื่อนเลื่อนโอเค
ปิดได้ค่ะปิดได้ค่ะ
ประตูแทบพังแม่ นั่นแหละค่ะเราจะมาดูปฏิกิริยาคนกันว่าถ้าเรามีของพวกนี้ติดตัวอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ยเรามาดู reaction เขาว่าเป็นยังไงอะคะทุกคน
ว่าเขาจะตกใจไหม
ฉันตกใจเธอตอนเนี้ย โอเคโอ้ย โอเคค่ะทุกคนไปดูกันเลย
ไม่เลย
ก่อนไปชมคลิปนะคะทุกคนวันนี้ปุ้มมีเกมแนะนำนะคะทุกคนเป็นเกมสายอิ๋วนะคะโบนัสแตกเยอะมากในตอนนี้เลยนะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเขามีครบจบในที่เดียวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นกีฬาแล้วก็ความบันเทิงอื่นๆอีกมากมายนะคะครบครันปลอดภัยไว้ใจได้ 100% เลยค่ะเล่นง่ายได้เงินจริงต้องที่ @168adv1 นะคะใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมแอดไปตามนี้เลยนะคะ @168adv1 นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องตามใจเธอด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้รับโบนัสเพิ่ม 20% ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็แอดไปที่ @168adv1 นะคะอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เท่าไหร่
ทำอะไรครับพี่
ได้นะ
100ค่ะ อันนี้25 บาท
โอ้ยโทษค่ะ เป๋าตังไปไหนอ่ะ
อันนี้25 บาท
เดี๋ยวพี่หนูหาเป๋าตังไม่เจออ่ะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
15 บาท
พี่เป๋าตังหนูใส่มาจากบ้านอ่ะ
แมว
ต้องดูใหม่ก่อนนะเผื่อมันอยู่ในนี้
1 2
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
3 101
100
3 60 60
มันหาไม่เจอเนี่ย
60 บวก 120 180ค่ะ180ค่ะ
หาไม่เจอจริงๆอ่ะ แต่ต้องกลับไปเอาบ้านแล้วแหละ
ซื้อไว้บนรถหรือเปล่าคะ
น่าจะ ว้าย ตาย
พูดได้ถูกไหม พูดได้
แต่คนแรกมองไหม
มองไม่แต่ช็อตเลยอะ กูอยากขำเลย กูอยากอู้ใดกู
แล้ว กดตัดก่อน
อยากอู้ใดเลยอะ อยากขอชูมาแล้วอย่าเพิ่ง อมแซ่ใจ มึงเอาไปเอิ้นใดอย่ามาไอกี้มึงอู้ใดเขาไม่ใช่อู้ใดกู อู้ใดเอ้าไข่ว่าเขาอ้าไหมแล้วค่อยอ้าไหม ตามเขาเป็นเอ้าไงไปเลย
No.
มาเลยค่ะ 2 3 4 5เป็น100 133บวก133 33
หากระเป๋า
1 2 3ค่ะ123
กระเป๋าตังค์ไปไหนไม่รู้อ่ะ
60ค่ะ
หาไม่เจอ
เอาไปทำอะไรคะเนี่ย แตงกวา
อ๋อเดี๋ยวไปตำส้ม หากระเป๋าตังค์ไม่เจอเนี่ย
ของมึง240
นี่อะไรอ่ะ
แต่มาคุณลุงมานี่มาก่อนเลย มา
ลุงอยากต่อแถวว่า
ค่ะ มาเร็ว40ของลุง 40
อ๋อ เอากระเป๋าตังค์หายไปไหนวะ
ไม่ต้องใส่ถุงเออใส่
เอาไม่ใส่ถุงใส่มา
ใส่เดี๋ยวลุงเดินตลาด
เอากระเป๋าตังค์ไม่เจอเดี๋ยวขอค้นแป๊บ
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
คนละครึ่งวันนี้ใช้หมดแล้วใช้เผื่อพรุ่งนี้ได้ไหม
40ค่ะจะบอกซื้ออะไรนี่มึงซื้อ มึงเอาถุงยางเอา
โอ๊ย
อ้าวแล้วอะไรเนี่ย
แตงกวาว้ายเอาไปทางไหนเนี่ย
หากระเป๋าตังค์ไม่เจอ
เจ๊ เย้นี่ ไม่อายเขาเลย
โอ๊ย หนูหากระเป๋าตังค์ไม่เจอเนี่ย
เอาใจด้วย เอาใจเอาแตงกวา
คุณลุงอยากกินแตงกวา
มามึงคิดตังค์ได้แล้ว ของมือ140
กระเป๋าตังค์หายไปไหนวะ
อันนี้ 40ค่ะ
สแกน
ค่ะเชิญค่ะนี่ค่ะ
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ โอ๊ย
เก็บไปดอกไม่อาย ไม่ยอม
หนูหากระเป๋าตังค์ นี่นะคะทุกคนดูปฏิกิริยาคนก็จะลักษณะประมาณนี้แหละเอาจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงพกถุงยางมันก็ไม่ได้แปลกใช่ไหมเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แกว่าแปลกไหม
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนภารกิจวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยววันหลังค่อยไปหาเรื่องแกล้งอย่างอื่นต่อ ถุงยาง แตงกวานี่เดี๋ยวเอาไปตำแตงกินต่อ
น้ำต้มต่อ แล้วก็กางเกงใน G string
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ค่ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย